Told me think about it, well, I did.
นี่ไม่ใช่ AI แต่เป็นลิ้นสองแฉกของคนจริง ๆ ค่ะ นี่คือการทำ Split Tongue หรือลิ้นสองแฉก เป็นการตกแต่งร่างกายแบบสุดขั้วที่หลายคนอาจจะมองว่าเท่ เป็นการตกแต่งร่างกายประเภท body modification มีความนิยมในบางกลุ่ม เช่นโกธิก พังและ subculture บางกลุ่ม วิธีการทำลิ้นสองแฉกมี 2 ทางหลักๆนะคะ วิธีแรกคือการใช้เลเซอร์หรือใบมีด ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวประมาณ 2-4 สัปดาห์ค่ะวิธีที่ 2 คือการผูกลิ้น ซึ่งจะใช้เชือกผูกตรงกลางลิ้นแล้วค่อยๆ ดึงให้แยกออกจากกัน ซึ่งระยะเวลาเนี่ยหลายสัปดาห์จนถึงเป็นเดือนนะคะ เป็นกระบวนการที่มีความเจ็บปวด และเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูงมากค่ะ อาจจะพบผลข้างเคียงในการทำให้พูดไม่ชัด ลิ้นชา หรือการรับรสผิดปกติ และอาจมีกลิ่นปากได้ ในปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายเฉพาะที่อนุญาตหรือห้ามให้ทำลิ้นสองแฉกนะคะ แต่หากทำโดยบุคคลที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ ก็เข้าข่ายผิดกฎหมายได้ค่ะ การทำลิ้นสองแฉกเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล ก่อนที่จะตัดสินใจทำแนะนำให้ศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะ เพื่อความปลอดภัยในระยะยาวค่ะ